สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วชื่อว่าเฮงนะครับ
ถ่ายทอดสดบ่ได้มื้อนี้พี่น้อง
ใช่ครับ
ขอโทษหลายๆ
ขอโทษมากๆครับเพราะเพราะ เพราะว่าเน็ตมันไม่ดีเท่าไหร่ครับ
เออเน็ตไม่ดีไม่เสถียร อยู่อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ใช่ครับ
ขอโบกหน้า จักหน่อยก่อน เออปกปิดความชั่วร้ายสักหน่อย
ใช่ครับ อืมอ่า เอฟ ซี ที่กำลังรับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามและกด subscribe เพื่อเป็นให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ของผมทุกท่านทุกคนนะครับ
อ่ะ ใช่ครับ อืม กินข้าวหรือยังครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน
ครับ
ตอนนี้ เออ หนาวมากเลยห้องนี้
เขาก็ฮอดห้องพักครับเมิดมือมื้อนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
เดินเดินทางเดินทางก็ไกลมากๆเลย
เพิ่งหาห้องพักส่วนอาจารย์คมเขี้ยวเพิ่นมาฮอดบ้านเพิ่นน่ะเพิ่นเลยนอนอยู่บ้านน้ำเอื้อยน้ำอ้ายเพิ่น
ใช่ครับ
ผมกับลูกก็เลยมา พักรีสอร์ท
ใช่
ทักทายพี่น้องเพื่อว่าบ่ให้เป็น เอ่อพี่น้องที่รอคอยนะครับ
ใช่ครับที่โอ้ ที่ถ้า ที่ เอฟ ซี ที่กำลัง ที่ เอฟ ซี ที่กำลังรอคอยอยู่นะครับก็ขอขอ
เสียงแคนที่ไม่ติดลิขสิทธิ์
เสียงแคนที่ไม่ติดลิขสิทธิ์
ถ้า เอฟ ซี ที่กำลังรอรับ
กล่องวงจรปิดนี้ เพียงแค่วางสายแล้วใช้งานได้โดยตรง
หนูจะพูดได้ไหมเนี่ย
ได้
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยปิดไว้ก่อน อ่ะ
พ่อจะได้เล่านิทานไงพอขอเสียงแคนก่อน
ครับ อ่ะฟังนิทานกันนะครับผม กด subscribe แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ
เอามานั่งกับพ่อสิ
แชร์ไปเยอะแชร์ไปเยอะๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
มานั่งกับพ่อสิ
<laughs> รับชมรับฟังเลยนะครับผม
อยู่ดีๆเอาหน้ามา
ครับ
มีไฟเยอะหลอดเดียวนี่ไหม
ใช่
รีสอร์ทก็โอ้
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกพ่อ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกพ่อ มันโอเคอยู่ อืม เอาป้าป๊า
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหาเสียงแคนใหม่ก่อน ไม่โอเคเท่าไหร่
<laughs>
ลายแคนที่ไม่มีลิขสิทธิ์
ลายแคนที่ไม่มีลิขสิทธิ์
เอาอีหยังกะ ใช่โอ้ฟ้าวว้าว ได้แล้วบัด ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนหาว ดังมายาวยาวพวกหมู่เจ้าคิดฮอดบ้านแน่บ่น้อ ไอ้ทินยักษ์กำลังอาบน้ำ ไอ้สายันก็อาบแล้วไอ้แห้งๆก็อาบแล้ว
ครับผม
ปิดปิดปิดพิยักปิดพิยัก โอ้ยเนาะ พิยักป่าอีหำเหรอ
โอ้ยพ่อ
เออ
โอ้ย
เออมาไม่เห็นแล้ว เอาเสียงแพนเขียงเสียงพิณเสียงแค้นดังเจ้าเจ้าเข้ามาพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาไปทำงานอยู่ต่างประเทศ ทำงานอยู่ต่างจังหวัด บ่คิดฮอดบ้านหน่อยก็คิดฮอดบ้านหลายแหละเนาะ เออเอา อย่างใดก็ ฝากไว้นำแน่ อยากฟังนิทานอยาก ฟังเพลง กดติดตามช่องสายัณห์ วันรุ่งเอาไว้เด้อ มื้อนี้สิเอาเรื่องสั้นๆดอกพ่อเฒ่ามักย่อง ลูกเขยจองหอง ย่องพ่อเฒ่า มื้อรุ่นจังสิเอาเรื่องยาวๆสู่ฟัง เพราะว่ามื้อนี้ฉุกเฉิน นะครับ มีพ่อเฒ่ากับลูกเขยคู่หนึ่งแล้วส่งถือกันดีดีตัว เออ พ่อเฒ่านี่ก็ส่งสิมักย่องแน่ลูกเขยก็แห้งได้ใจละบาดนี่ เออ มื้อหนึ่งก็ชวนกันไปตึกแห พอพอว่าซั่นลูกเขย อ่ะหนองใดมีปลาหลายพอว่าซั่น เอาขึ้นมาเด้อนั่นน่ะ กันแล้วแล้ว เอาพี่เฮงขึ้นมา
ครับ แต่แต่ แต่แต่แต่ ผมจะพูดอะไรไม่ออกแล้วนะ
มวยหนองใดกูก็สิพาไปนี่ละว่าซั่นพ่อเฒ่าก็ได้ เออ พาไปแล้วบาดนี้ พ่อเฒ่าก็ยืนเอาแหห้อยศอก ของแขนเอวยืนจอบบ้อนอยู่หั่นน่ะเตรียมแหเขาดีๆแล้ว ใส่บาไว้ จอบปลาบ้อนให้ว่าซั่นซะโอ้ย
ครับ
ไหนล่ะพี่ยักษ์ไม่มาทักทาย เอฟ ซี
ยักษ์
ยืนจอบบ้อนบาดนี้ก็เจ้าเพิ่น ปล่อยงัวปล่อยควายลงหั่นล่ะหนองสาธารณะ พ่อเฒ่าก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาบ่เห็นจักเที่ย ลูกเขยจังไรก็ได้ก้อนดินน่ะฟาดลงไป ตามลงกับฮึพ่อว่าซั่น ป๋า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 ว่าซั่น ใส่ละทิศใส่ละทิศว่าซั่นพ่อเฒ่าก็แล่นใส่ เดี๋ยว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 ว่าซั่น โดนเติบอืม กล้วยน้อยมุดน้ำมาหั่นมุบมับมุบมับนั่นได้พ่อนั่นได้พ่อว่าซั่นลูกเขยฮู้อยู่ว่าเป็นกล้วยน้อย บอกพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าก็แม่นบ่ทิศแม่นว่าซั่น สางเลยแล้วบาดนี้โอ้ย โอนแหลง
อ่าพี่ยักษ์มาแล้วนะครับ สวัสดีก่อนครับ
เออ โอ้ยเอารอไว้ก่อนเนาะ
ฮะ
หวานแหกวมกล้วยน้อยให้ว่าซั่นซะ เออ
ไม่มา
หวานแหกวมกล้วยน้อย
สวัสดีครับ
เสด็จขึ้นโคกคุณบาดนี้ แหมุนมัดเฒ่าพ่อใหญ่นี่เป็นคนที่แพงแหคักเด้ผู้ใดยืมก็บ่ได้เออ
โอเคครับ
แพงแห อืม
แล่งแห
แล่นทิศมาซอยกูไม่ทิศทิศมาซอยกูไม่ทิศว่าซั่น โอ้ลูกเขยหัว ขวนน่ะบัดนี้ เป็นไงพ่อปลาใหญ่ออกแหติว่านั่น ปลาพ่อมึงบ่ว่าซั่น กูวันปวมกล้วยน้อยว่าซั่น <laughs> เอา มื้อนี้นิทานก้อมก้อมอีหลีเอาสั้นๆซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ได้กลับบ้าน จังสิถ่ายทอดสดร้องเพลงสู่ฟังเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> หัวแววสายใจให้ดู
สวัสดีครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์แว่นตาอีกแล้ว มีสายตาเท่าไหร่แว่นก็จะปรับตามนั้น
<laughs>
ตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงเจ็ดร้อย แว่นตา